สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ และสวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโร่ทุกท่านด้วยนะครับ คลิปนี้เหมาะสำหรับทุกๆท่านเลยนะครับ โอกาสดีๆที่กำลังเข้ามาหาคุณ ในหัวข้อการเงิน อ่า โอกาสดีๆ โอกาสดีๆ ดูซิ ไม่ว่าคุณจะเจอคลิปนี้เมื่อไหร่นะ นั่นคือโอกาสที่ดีสำหรับคุณนะครับ เรามาดูซิในหัวข้อการเงินครับ เราจะมีโอกาสอะไรบ้าง วันนี้เราจะใช้ไพ่ทั้งหมดสี่ใบในการอ่านนะครับ หนึ่งถ้วยครับ มีโอกาสดีๆแล้วเห็นไหม มีการเงินโอกาสดีๆ มาพร้อมกับความสำเร็จ โอ้ เตรียมตัวให้พร้อมเลยนะครับ โอกาสการเงินมาถึงแล้วนะ หกไม้ครับ เตรียมตัวเลยครับ หกไม้นี่คืออะไร พอมีเงินเข้ามาปุ๊บเราก็แหม น่าชื่นตาบาน <laughs> น่าชื่นตาบาน โอเคแหละ มันมีเรื่องโอกาสทางการเงินเข้ามา ทำให้เราสามารถจับจ่ายใช้สอยหรือสามารถไปทำอะไรในสิ่งที่เราอยากทำได้คล่องตัว หนึ่งถ้วยนะ หนึ่งถ้วยหกไม้ การเงินดี มีโอกาสเข้ามาทำให้เราฟื้นตัวได้ อย่างนี้ก็ได้นะ อุปสรรคปัญหาล่ะ มันค่าใช้จ่ายเยอะ สิบถ้วย จ่ายเยอะ ซื้อเยอะ มันมีอะไรที่ต้องไปจัดสรรปันส่วนเยอะ สิบถ้วยนะ สิบถ้วยคือเป็นมีอยู่ในตำแหน่งปัญหา อืม แต่ปัญหาอุปสรรคเนี้ย มันก็ไม่ได้เป็นอะไร เพราะว่าเราได้มาเราก็ใช้จ่ายไปใช่ปะ แต่ทีนี้ปัญหามันอยู่ตรงไหน มันอยู่ที่ว่าได้มาหนึ่งถ้วย เรารู้สึกดีแล้วใช่ไหม สิบถ้วย รายรับกับรายจ่ายมันไม่ balance กัน ตอนมามาหนึ่งถ้วย แต่ไพ่เสียคือสิบถ้วย อุปสรรคปัญหา โอ้ จะพอจ่ายไหมเนี่ย ดีแป๊บเดียวใช่ไหม ยิ้มแป๊บเดียว ดูแนวโน้มต่อครับการเงิน อ่า โอเค แนวโน้มถือว่ายังเป็นอัศวินถ้วย ยังไปได้อยู่ แนวโน้มมันก็มีช่องทางการเงินใหม่ๆมาเรื่อยๆ มันไม่ได้มาแบบตูมตามอะไรนัก เพราะฉะนั้นคนที่มาดูคลิปนี้ในเรื่องของการเงินนะ โอกาสทางการเงินถือว่ามีมาเรื่อยๆ ทำให้มีกินมีใช้มีจ่ายสำหรับคนที่รอเงินอยู่ โอกาสมีการเงินแน่นอน แต่สิ่งที่คุณต้องระวังคือเรื่องของรายจ่าย คุณต้องบริหารจัดการดีๆนะ เพราะว่าช่องทางการจ่ายรู้สึกโอ้โหเยอะมากเลย มีช่องนู้นช่องนี้ช่องนั้น แต่เวลารายรับรายรับแล้วรับมาแค่นิดเดียว เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องมาบริหารจัดการให้ดีๆ โอเคไหมครับ สั้นๆง่ายๆกับไพ่สี่ใบนะครับ นักเรียนนักศึกษาก็ลองเอาไปเปิดดูแล้วก็ลองเช็คดูนะครับ ลักษณะของไพ่เนี่ย เราคุยเรื่องการเงิน แน่นอนละครับ พอเราตั้งคอนเซปต์ตั้งหัวข้อ ทีนี้เวลาเราอ่าน เราดูจากหน้าไพ่ เราจะอ่านง่ายขึ้น ผมทบทวนนะครับ โอกาสดีๆที่มาถึงครับในเรื่องของการเงินหนึ่งถ้วยครับ จะไปหยิบจะไปยืมจะไปขอความช่วยเหลือหรือ ได้รับเงิน หนึ่งถ้วย ได้แน่นอน ถ้าคุณกำลังติดขัด มีปัญหาการเงินถามว่าเงินจะได้เมื่อไหร่หนึ่งถ้วยครับโอกาสดีๆมาถึงแล้ว แต่โอกาสดีๆเนี่ย คุณก็ต้องเตรียมตัวให้พร้อมเตรียมทรัพยากรให้พร้อมนะ เออ ใช่ปะ มันไม่ใช่มาถึงอันเนี้ยบอกได้เลยว่า โอกาสดีๆเนี่ยมันไม่ได้มาง่ายๆแบบเอายื่นไปให้แล้วรับไปเลยไม่ใช่ มันต้องมาพร้อมกับสิ่งที่คุณมี คุณมีของ คุณมีเครื่องไม้เครื่องมือคุณมีความสามารถ เตรียมตัวให้พร้อมเตรียมคนให้พร้อมเตรียมเครื่องมือให้พร้อมเดี๋ยวจะมีโอกาส โอเคไหมครับ ทีนี้ในเรื่องของปัญหาอุปสรรคคือ เรื่องของครอบครัว เรื่องของความรู้สึกเรื่องของความสัมพันธ์ เรื่องของรายจ่าย อันเนี้ยเรามองเลยนะว่า จริงๆมันก็ มีความสุขเป็นไพ่ของความสุข แต่เราต้องมาจ่ายเงิน พวกเนี้ยเราก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของรายจ่ายใช่หรือไม่ ทุกคนก็รู้เลยนะว่าพอเราสมัยเนี้ยเวลาได้เงินมาเนี่ยเราก็ต้องมาบริหารจัดการเกี่ยวกับ รายจ่ายเพราะฉะนั้นไพ่จึงขึ้นมาในตำแหน่งว่า รายจ่ายเยอะนะคุณอาจจะต้องบริหารจัดการให้ดีๆ ซึ่งสุดท้ายแล้วแนวโน้มอ่ะ คุณก็ผ่านพ้นช่วงนี้ไปได้ อัศวินถือถ้วย ผ่านไปได้นะแต่มันไม่ได้ผ่านไปได้แบบ ราบรื่นนักอัศวินถ้วยคือผ่านไปในช่วงเวลานี้ คือช่วงเวลาเนี้ย ทำให้ฟื้นตัวได้แต่มันไม่ได้เป็นระยะยาวๆ หรือมีผลสืบสืบเนื่องยาวๆมันแค่ช่วงนี้เวลานี้ทำให้คุณรู้สึกว่าผ่อนคลายเท่านั้นเอง โอเค ถ้าเราถามเรื่องการเงิน จะมีโอกาสทางการเงินเข้ามาคุณก็ต้องเตรียมพร้อมให้ไว้ นะครับแล้วก็จัดสรรปันส่วนในเรื่องของ รายรับรายจ่ายให้มันดีๆช่วงนี้จะสามารถประคับประคองการเงินไปได้ แต่ก็ไม่ได้เป็นระยะยาวคือการเงินช่วงนี้จะทำให้คุณรู้สึกดีในช่วงนี้แต่ถ้าคุณไม่วางแผนไม่จัดการอะไรเลยอ่ะมันก็จะมีมันเขาเรียกว่ามันจะวนลูป ปัญหาแบบนี้ไปเรื่อยๆถ้าคุณอยากจะออกจากลูปนี้ คุณก็ต้องมา คิดพิจารณาแล้วว่าคุณจะแตกยอดยังไงจะต้องทำยังไงเพื่อให้การเงินมันเข้ามากกว่านี้ทำให้โอกาสมันมากกว่านี้อย่ารอให้โอกาสวิ่งมาหาเราแต่เราต้องวิ่งไปหาโอกาสนั้นนะครับ โอเค จบแล้วนะครับในเรื่องของการเงินนะครับไพ่สี่ใบ บอกข้อมูลออกมาแบบนี้นะ และนี่คือข้อมูลจากไพ่ทาโร่สำหรับวันนี้นะครับ ถ้าคุณรู้สึกว่าใช่ ฝากกดไลค์ ฝากติดตามเพื่อรับข้อมูลดีๆจากไพ่ด้วยกันนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะ ใครมีปัญหาเกี่ยวกับการอ่านไพ่ อ่านไพ่ไม่ถูก อ่านไพ่ไม่เป็น เปิดไพ่ไม่ได้ หรืออยากเรียนรู้ความหมายของไพ่มาปรึกษาได้นะครับ เดี๋ยวผมทำคลิปสอนให้ได้นะ ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ